นี่รักเลขเก่างวดเนี้ย
นะ
รักเลขเก่า
รักเล็กเก่า
อืมนี่แค่นี้แหละวันเนี้ยงวดเนี้ยอืม
นี่นะ จะซื้อแค่นี้
งวดนี้
อ่า จะซื้อแค่นี้ ยวนจะซื้อแค่นี้
งวดนี้ชอบแค่นี้วันเห็นพ่อเนาะ
ฝันเห็นพ่อ
เออ
พ่อเท่าไหร่
พ่อก็หกสิบเจ็ดเจ็ดหกสิบเจ็ดปีอ่ะ
พ่อพรน่ะ
แต่เออแต่งวดก่อนมันหกเลขหกกลับเป็นเลขเก้าแต่จะเอาตัวเก่านี่แหละ
อ่า อ่า
กลับบ้านเลขที่แกบ้านเลขที่แกแกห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 กศูนย์เราก็หกหนึ่งเราก็ขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ก็ อืม
บ้านเลขที่พ่อน่ะ
หกหนึ่ง
อืม
อันนี้หกศูนย์อะไร
อืม
หกศูนย์อะไร
อืมหกศูนย์เลขชอบ อืมห้าหนึ่งก็เลขเลขเงินไง
อืม
เลขเงิน
อ๋อเงินที่ว่าฝันว่าได้เงินได้เงินหนึ่งบาท
อ่า อ่า
ได้เงินหนึ่งบาทเป็นเรือ
อ่า
ห้าสามแปด
เนี่ยเลขที่ชอบที่ซื้อแล้วเนี่ย เลขเนี่ย
อันนี้ซื้อไว้แล้วอันนี้หกหนึ่งนี่เพิ่มมาบ่ยวน
เลขฝันอ่ะ หกหนึ่งเพิ่มมาคือเลขเลขที่ที่เลขที่บ้านพ่อ
อ๋อ เพิ่มมา
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เลยเธอโอ้ยฮะเด็กเตรมันตะอวนชายเอ้ยในเธอโอ้ยเต้อัดใบอัดกูดิอวน โอ้ขี้ควายไอ้ยขี้วัวขี้วัวขี้ควายเอาทำอะไรตะอ้วน
ใส่ผัก ใส่พริก
ฮะ
ใส่ผัก ใส่พริก
เอาไปใส่ผักใส่พริก
เออ
โอ้มามาเอาของใคร
กบด
ของตะบดจากเข้าไปเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้
โอ้ย
โอ้ นี่ จะมาหายายยวนถาม
ไหนหลักกิโล
ถามหวยก่อนนะ
โอ้ เอาเลยงวดนี้หกแปดห้าหนึ่งบาท
แต่ท่าน โอ้เอาเดี๋ยวไปเจอยายยวนแล้วบ้านยายยวน มาหายายยวนนะครับ
ถูกประจำเลยอย่ายวนน่ะ
ยายยวนถูกประจำบ่
เอองวดนี้งวดก่อนก็ดีฟันว่ายายไก่ให้เงินบาทหนึ่งเมื่อคืน
ฝันดีไหม ฮะ ไก่ไหน
บาทหนึ่งอ่ะ มีที่มีครุฑยายตู้เยอะอ่ะ
ไก่ไก่ที่
เออยายตู้ยายเอียงยายมุกอ่ะ
อ๋อ
เอาตังค์มาดม แต่ก็ติ้งเลเบอร์จำบานกี่ปรับไอ้เลเบอร์
ให้ ให้ ให้เงิน ให้เงินบาทหนึ่งให้เอาไปซื้อหวยบ่
อืม อืม
ตายแล้วเอาไปซื้อแก้กี่ตัวแหละหวยบาทหนึ่ง
ก็ให้มันบาทหนึ่ง อ๋อเงินเงินเก่าแต่ก่อนเราอ่ะ เงินเก่าอ่ะ
สมัยก่อนเป็นพญาครุฑ
อืม อืม ไม่ใช่เป็นไอตัวกระปวกกระปวกน่ะ
เป็น
ไม่ใช่ครุฑอ่ะ
เป็นนั่นแหละพญาครุฑไม่ใช่บ่
ไม่ถ้าเป็นครุฑมันเป็นอย่างนี้แหละเนาะมันไม่ใช่พญาครุฑ
เป็นอะไรเป็นเป็น
รูปหงส์บอก
ไอ รูปหงส์อ๋อเรือ
เออ เออ
รูปเรือหงส์
เออ ไอ้บาทหนึ่งเมื่อคืนเด็กว่าซื้อเลขแล้ว
อ๋อ
มึงจำได้เลขแต่จำเลขไม่ได้
อ่า จำเลขไม่ได้
อืมยายไก่อ่ะ
อืม ฝันแค่นั้นน่ะ
เออ แต่งูนี่รัก รักเลขหนึ่งอยู่
รักเลขหนึ่ง
เออ
อ่างวดที่แล้วถูกไหม
ถูกอยู่
ถูกอะไรเลขอะไร
อ่ะถูกเจ็ดเก้า
อ่ะเห็นเขาว่ายายยวนนี่ถูกทุกงวดก็ไม่ค่อยได้ตามนะว่ายายยวนเขาเป็นคนถูก
เจ็ดเก้า อ่า ก็บอลเดียรานก็เราสามตัวน่ะ
อ่า อ่า ตอนตอน
มาจากนู้นมาตลอดเลย
ตอนงานยายลานก็วันที่ถามมันได้สามตัว
เออ เออ เออเจ็ดห้าสองนั่นน่ะตอนนั้นก็ได้โต๊ดอ่ะ
อ่า ไอ้โต๊ะสามตัววันที่ถามไม่มีใครตาม
เออ เออ นั่นก็ถูกมายี่ทีละยี่สิบยี่สิบห้าศูนย์ก็ถูกอะไรมาบ่อยเลย
เออ ไว้เพราะว่าไปไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน
ถูกมาเรื่อย
นี่ก็
ถูกเรื่อย
ตื่นมาเจอเลย กะมาเจอกะมาเอาหวยกับยายยวนเลย เพื่อถูกไง
เออ
เพื่อถูก
ถูกแล้วฟันฟัน ถ้าฟันเห็นตะพรที่ไรถูกทุกที
ฝันเห็นพ่อ
อืม
ฝันเห็นพ่อทีไรก็ถูก
ช่วงนี้ก็เห็นแล้วฟันเห็นอีกแล้ว
พ่อ
เออบอก
ฝันเห็นพ่ออีกแล้ว
เออไอ้เทคบอกไอ้เทคบอกถ้าฟันเห็นพ่อที่ไรถูกทุกที
อ่า
หลายงวดมาแล้วถูก
ถูกทุกทุกงวด
แต่ฟันเห็นแกเสร็จแกแกเข้าบ้านแต่ชื่นอ่ะ
อ่า
เข้าบ้านแต่ชื่นแต่ชื่นเลขที่แต่ชื่นสามแปด
เลขที่สามแปด
เลขเขาอั้นพอดีเลยสามแปด
เลขเขาอั้น
อืม
เอาสามแปดอั้นวะ
อันเห็นดูในยูทูบแล้ว อัน
อ๋อ มีอั้นแล้ว
อืม
ยังไม่รู้เลย
อ่าอันแล้ว
อืม
อ่านแล้วสามแปด
แล้ว
แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรไว้
ซื้อห้าสามแปด
ห้าสามแปด
อ่า
ซื้อห้าสามแปดไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อกี่ใบ
ซื้อสามแปดแปดสามสองใบ
อ๋อสองใบได้สองใบ <laughs> แต่ก็ถูกทุกงวดนะถูกถูกถูกประจำไม่ใช่ถูกเอ่อก็ถูกประจำอยู่
ถูกทุกงวด
เพราะว่าแต่เราไม่ค่อยมาถามเอออย่างคนบ้านเราก็จะมีเอ่อพี่เวอร์ใช่ไหมพี่เวอร์ไอเวนเงี้ยคนที่ถูกบ่อยๆ
จำถูกทุกงวด อ่า เออ จำ
ถูกประจำประจำแล้วก็มียวนมีใครอีก
มีเยไหม
มีตะโป๊ด
จะปอดถ้าปอดแกถูกประจำมันจะ
ตะโป๊ด ตะโป๊ดยายไหม
เสร็จปอดอืม
ถูกเยอะนะหลายคนนะคนในบ้านเรานะ
ถูกประจำ
อ่า
ตอนนี้ก็เอ๊ะว่าฟันได้หลักหนึ่งแหละ ตีหนึ่งแหละ
ฮะฝันฝันฝันว่าได้ได้หลักหนึ่ง
คนคนเอาเงินมาให้เนี่ยเอาคนเอาเงินมาให้เนี่ย
สี่หนึ่ง อ่าเอาชัดๆว่าชอบเลขอะไร ช่วงนี้อ่ะ จะซื้อเลขอะไร เอากระดาษมาจดให้ก็ได้ไป
อี
นะเอากระดาษมาเขียนให้หน่อยไป
อันไงอัน เงินการเอากระดาษมาเจอมาอีก
ไปแล้วดิไอ้บอสตื่นยังนะให้บอสช่วยงานเร็วไอ้บอสนี่บอสว่าตะแกมาเรียก
บอสเอาแกมาเรียกบอส
ตื่นไปช่วยงานหน่อยวันนี้
บอสเอาแกมาเรียกบอส
ไอ้บอส
แกมาเรียกเอาแกมา
มาเรียกมาเรียกลูกน้องไปทำงาน
นี่รักเลขเก่างวดเนี้ย
นะ
รักเลขเก่า
รักเล็กเก่า
อืม
ส่งน้ำแพ็กส่งน้ำแพ็กบอก
อ่าลงน้ำแพ็คไอ้บอสอ่ะมันนอน
นี่แค่นี้แหละวันนี้งวดนี้อืม
นี่นะ จะซื้อแค่นี้
งวดนี้
อ่า จะซื้อแค่นี้ ยวนจะซื้อแค่นี้
งวดนี้ชอบแค่นี้แหละ
ชอบแค่นี้ทำไมถึงชอบแบบนี้
อืม
อ่ะ เล่าออกหน่อยทำไมถึงชอบแบบนี้
อืม วันเห็นพ่อเนาะ
ฝันเห็นพ่อ
เออ
พ่อเท่าไหร่
พ่อก็หกสิบเจ็ดเจ็ดหกสิบเจ็ดปีอ่ะ
พ่อพรน่ะ
แต่เออแต่งวดก่อนมันหกเลขหกกลับเป็นเลขเก้าแต่จะเอาตัวเก่านี่แหละ
อ่า อ่า อ๋อ เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันเลขหกเป็นเลขเก้า
อ่าบอกไอ้ที่ที่พ่ออายุหกสิบเจ็ดปีเออเลขหกก็เป็นเลขเก้าเด้อ
อ่า อ่า
พอออกเสร็จไอ้น้องสาวบอกเออลืมไปว่าเองบอกอืม
อ่า
เพราะว่าจะเอาตัวเก่านี่แหละ
จะเอาตัวเก่าคือเน้น
เน้นตัวเก่านี่แหละ
เน้นเจ็ดหกคือว่าเน้นเจ็ดหก
อืมกับบ้านเลขที่แกบ้านเลขที่แกแกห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 กศูนย์เราก็หกหนึ่งเราก็ขึ้นไปแต้มหนึ่ง
แล้วมัน อืม
บ้านเลขที่พ่อน่ะ
หกหนึ่ง
อืม
อันนี้หกศูนย์อะไร
อืม
หกศูนย์อะไร
อืมหกศูนย์เลขชอบ
หกศูนย์เลขชอบ
อืม
ห้าหนึ่งอะ
อืมห้าหนึ่ง ก็เลขเลขเงินไง
อืม
เลขเงิน
อ๋อเงินที่ว่าฝันว่าได้เงินได้เงินหนึ่งบาท
อ่า อ่า
ได้เงินหนึ่งบาทเป็นเรือ
อ่า
ตู้
เรือก็ห้าไง
เรือ
เออ
เรือห้า
เรือหงส์ค่ะ เป็นห้าไง
เรือหงส์เป็นห้า และไอ้ห้าสามแปด
เนี่ยเลขที่ชอบที่ซื้อแล้วเนี่ย เลขเนี่ย
อันนี้ซื้อไว้แล้ว
เลขฝันอ่า
ฝันแต่ดันอั้นด้วย
ฝัน อ่าอ่านแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็จะมี อันนี้หกหนึ่งนี่เพิ่มมาบ่อยยวน
หกหนึ่งเพิ่มมาคือเลขเลขที่ที่เลขที่บ้านพ่อ
อ๋อ เพิ่มมาก็คือมันคล้ายกับอันนี้
เพิ่มเป็นเลขที่บ้านอยู่อืม
อ่าก็เหมือนกับไอ้เลขหกหกศูนย์แต่ก็เลยขึ้นไปแต้มหนึ่งบ้านเลขที่พ่อ
แค่นั้นแหละ จบแค่นี้แหละ
อ๋อ งวดวันที่อะไร
สิบหก
สิบหกไหน
สิบหกจะถึงเนี่ย
สิบหกจะถึงสิบหกเดือนอะไร
นะ
เดือนอะไรสิบหก
สิบหกเดือนกันยาน่ะ
สิบหกเดือนกันยา <laughs> ไอ้ยวนนะครับก็ไหนเอาลอตเตอรี่มาดูซิลอตเตอรี่จริงไหมซื้อลอตเตอรี่จริงไหมโกหกหรือเปล่า
เย้เอ๋งับเอ๋เนี่ยน่าจะโกหกทำไมโจ
เฮ้ยนี่นะครับ เลขของคุณพี่ยวนนะครับ คุณพี่ยวนนะพี่ยวนชอบ อ่าถูกถูกหวยบ่อยงวดนี้มาตามเลขพี่ยวนหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากรู้นะครับ ก็มาแบ่งปันนะครับ มาเอามาแบ่งปันเพราะว่าพี่ยวนเขาอ่าถูกบ่อยเป็นประจำนะครับเหมือนงวดที่แล้วก็บอกถูกนะบอกถูกมาสามงวดนะครับสามงวดแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะครับ วันที่ผมถามผมก็ถามลอยๆนะครับ ผมก็ถามลอยๆก็บอกถูกเป็นประจำตั้งแต่งานอ่าของคุณแม่นะครับ คุณแม่ลานนะครับ ตั้งแต่งานอ่างานศพนะครับ
หมดนี้ซื้อแล้วนี่
นี้ซื้ออันนี้ซื้อแล้วอ๋อ นี่เขาซื้ออันนี้ไว้ ไว้สองสามใบ ได้เลยสามใบห้าแปดสามครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะนี่ซื้อไว้แล้วนะครับอะนะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่ยวนมากนะครับ กับการแบ่งปันทำอะไรในบ้านก็ หาหวยแล้วมั้ย
แกงเห็ดไปวัดแกงเห็ด
อะยังไม่ไปวัดอีกเหรอ
วันนี้จะแกงเห็ดไปวัดนี่แกงเห็ด
วัน วันนี้วันพระ
อืมแกงเห็ด
ก็มันจะมันพระเขาจะชั้นหมดเลยมั้งป่านนี้เห็ดยังไม่เกงเลย
เออ ไปเพลนก็ได้ ยากอะไรไปเพลนก็ได้
เล่นก็ได้ อะโอเค ขอบคุณคุณพี่ยวนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปหาเห็ดบ่อยๆเจอได้เลข
ครับผม อ่าไปหาเห็ดบ่อยๆได้เลข <laughs> หาเห็ดที่ไหนอะ
โอ้ไปหาเห็ดจนเหนื่อยแล้วนี่จนหยุดแล้วนี่
ไปหาที่ไหน
ไปหาที่ป่า
ป่า
ป่าคำคลานั่นแหละ
ป่าไหนนะ
ป่าที่บ้านในพังไม้นั่นแหละ
หมอบ้านอะไรเขาเรียกป่าอะไรนะป่า
ลบคำคลา
อ่าป่าคำคลา ป่ากัดเสือ
ตอนนี้คือเมนูแกงเห็ดเผาะ
อ๋อเมนูเห็ดโขกเอาไปดูก่อนเราไปดูก่อนยวนทำทำกับข้าว
แกงเห็ดแกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดแกงเห็ดเผาะเนี่ยเนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่แกงเห็ดแกงเห็ด
เออแกงเห็ดเนี่ย เห็ดนี่ไงเพาะ
อ๋อ นี่เป็นเห็ดเพาะไอ้นี่เห็ดเห็ดเพาะนี่ มันยังหาได้นะ
ในป่านะเออ
เออ ตามจริงมันยังไม่ถึงเนี่ย มันพ้นหน้ามันแล้วไม่ใช่ปะ
นี่ ไม่ใช่
หน้าเห็ดเพาะนะ
เออเห็ดเพาะตามป่าเนี่ยเนี่ยตามป่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืมอันนี้เอาไปไหนอะให้วัด
ฮะ อืม
เออพระก็พระก็
ไปไว้เพนเขากินเช้าหมดแล้วเราไปไว้เพน
พระพระก็เพนของดีดีเนาะ
อืม
ชวนที่บ้านกินปลากระป๋องเอา <laughs> ยวน ของดีๆอะเอาไปวัดหมด <laughs> ไอ้บอสทำงานนี่กินปลากระป๋องกับใครเอา
เพราะมันไม่กินหรอกไอ้ไอเนี้ยเด็กมันไม่กิน
เล็กไม่กิน
เออผู้ใหญ่กินแต่เราก็กินเราคนเดียวไง
เอ้ย เออ กินแต่เราไปเอา
เด็กมันไม่กินหรอกเขาอย่างนี้แหละ
อ่านะครับ วันนี้เข้ามาบุกขอเลขอียวนถึงที่แล้วนะครับ อ่าใครที่ชื่นชอบตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็หรือว่าจะเอาไปพิจารณาดูก็เอาไปดูกันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่ยวนมากครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย
สบาย
เป็นไงนะ
โอ้ ถ้าฝันเห็นพ่อทีไรทุกทุกที่ ถ้าเราจับตัวไหนได้ตัวนั้นแหละ
อ่าไม่ไม่ตื่นเต้นเหมือนตอนพูดเขมรเลย <laughs> เวลาพูดเขมรนี่ตื่นเต้นเนี่ยเวลาพูดไทยนี่มันเกร็งบ่
มันมันพูดไม่พูดไทยไม่แข็งแรง
พูดไทยไม่แข็งแรง
ภาษาไทยไม่แข็งแรงแต่ถ้าลาวแข็งแรงอยู่
โอ้นะครับ เออ
ถ้าภาษาลาวแข็งแรงอยู่
ดาดาวแข็งแรงอยู่อ่ะอ่ะอ่ะ
ภาษาไทย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ